追いつきたい。あなたに。
เขาจะ ภาพไม่ขึ้นอีกแล้วสักครู่นะครับ เฮ้ย เยี่ยมเลย ค้างอีก ขอบคุณมาก โอ้ย นี่ก็ได้ เอาล่ะฮะหวัดดีทุกคน ผมย้ายแป๊บนึง
これ、ログインボーナスだって。
สวัสดีครับสวัสดีครับ เรียกได้ว่าห่างหายกับคลิป YouTube ไปนาน ทุกวันนี้นี่แม่ง อยู่ในไอ้นี่อย่างเดียวละ อยู่ในโปรแกรมตัดต่ออย่างเดียวเลยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ แป๊บเดียวมาแป๊บเดียวนะครับ เราแค่อยากจะอัดทิ้งไว้ว่าดวงเรามันจะเกลือไหมนะฮะ
どいつもこいつも、なんであんな昼食いっぱい食べられるの？真似したら動けなくなるっての。
เอ้ยเขา แจกเพชรใช้ได้ เอาละฮะ โอตังมันยังไม่ถึงเป้าอ่ะ เราจะได้ไหมเนี่ย เอาจริงนะ คือผมอ่ะพลาดมากเว้ย ผม
あんたが親になったら
รีบเปิด Light Shower มากไปหน่อยนะฮะ
子供に鬱陶しがられるだろうな。
แล้วก็มีอีเวนต์ครบรอบอีกส่วนเหรอ
熱血で。超限定ミッションだ。
โอ้ โอเค อันนี้เดี๋ยวอันนี้ โอ้ยให้เยอะมากด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปเล่นนะครับ โอ้โห อ๋อ เนี้ยให้เก็บเหมือนกับถ้วยรางวัลเนาะ โอเค ไม่ต้องห่วงฮะ เราจะรีบมารีบไปนะครับ เดี๋ยวผมไปทำคลิปต่อแล้ว ไม่ใช่หรอกแม่งยังไม่เสร็จเลย ไม่รู้จะเสร็จเดือนนี้ไหม แต่จะพยายามนะฮะ สวัสดีท่านถาวร โอเค โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
フードいいじゃん。
ต้องเก็บเสียงไว้นะครับผมอย่าพูดเยอะดีกว่า
うざい目線消してレースに集中できるし。
กูต้องเก็บเสียงไว้ กูจะไปพากงานต่อตัดต่ออีกหัวหมุนไปหมด
ゴールして脱いだら違う景色だ。
โอเค ถือว่าดีครับ ถือว่าดี แจกป้ายไว้อัพ โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับสาวม้า
スマホゲーのランク見られた時、
ในสุดแมนฮัตตันคาเฟ่ก็มาแล้ว
やけに驚か。
ตัวนี้นี่ผมบอกเลยรอมานานแล้ว นี่นะฮะ แมนฮัตตันคาเฟ่นะครับ มี story ใช่นะครับ แต่บอกเลยผมจะไม่เสียเวลาเล่นเสียเวลาอ่านอะไรทั้งนั้น กูเปิดก่อนเลย1 roll ฟรี ออกตั้งแต่ตรงนี้จบเลย ไป ไอ้น้อง ไปครับคุณทัศนะออกมาเรียบร้อยลองช็อตสตาร์ไม่มีอะไรพลิกด้วยแอกเนสแท็กเคียวอันนี้เหมือนประชดเลยเราต้องการม้าสีดำไม่ใช่สีน้ำตาลตัวนี้ ไปครับ มีหมื่นนิดๆนะฮะหมื่นนิดๆได้ไม่เยอะ แต่ว่าอ่ะไปครับ กดเลย กดก่อนได้เปรียบ เฮ้ย บ้านะเฮ้ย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 เอาแล้ว คุณทัศนา ส้มมาเลยนะเนี่ยนี้กูตื่นเต้นเลยตื่นเต้นเลยสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วส้มซะด้วยส้มซะด้วยเฮ้ย
戦闘のもっと先、
นี่ซูสกา
誰も見たことがない。
ฟัก กูมีแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่ตัวนี้สิมันดำตรงไหนวะโอ้เกมมึงใจร้ายมากเลยโอ้แล้วออกซ้ำด้วยผมมีซูสกาแล้วโอ้ยมึงจะเอาฮาไปถึงไหนไอ้บ้าคุณทัศนาขอบานที่สองได้ไหมส้มอ่ะโอ้ยแย่แล้วอีคลิปเฟิร์สก็ได้โอ้ย Favorite Star ว่ะมาขอออกให้ลุ้นๆเฮ้ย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 เอาแล้วแล้วแล้วลุงสองลุงสองแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าโฟโก
応援ありがとう。私のことはマルコって呼んでね。
ไม่ใช่ตัวนี้ มันมาดำตรงไหนวะโอ้สมาร์ทโฟนอ่ะก็ดีมีตัวสนามบินเก่งๆไอ้บ้า โอ้ยแย่ละ เฮ้ยแอคนิแท็กคีออนตามด้วยแมนฮัตตันคาเฟ่ ยังไม่ใช่ แต่ใกล้แล้ว หมาดำมา
本当のもっと先、
ไม่ได้เปล่า
誰も見たこと。
ซูซูการักกูขนาดนั้นเลยเหรอมันม้าดำตรงไหน โอ้ยฟากแมน2 ตัวแล้ว3แล้วไม่ใช่2ผมเคยได้แล้ว ไอ้ห่าม คุณทัศนามันกวนตีนวะไอ้ห่า อีคลิปเฟิร์สมา โอ้ย คุณทัศนาแม่งกวนตีนว่ะ โอ้ยโกชิปโอ้ย5 ดาวแล้วมั้งเนี่ยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แท็กกี้ออนโอ้โหที่ออนแม่งไม่ดึงคาเฟ่มาด้วย นี่ เมื่อไหร่จะเล่นแมวสู้กันครับคลิปผมยังไม่เสร็จเลยน้องผมไม่ว่างเลยทุกวันนี้ยังไม่แทบไม่ได้เข้าเกมเล่นเลยเนี่ยจริงแต่ว่ายังอยู่นะยังอัปเดตอยู่มันมีอัปเดตอีวามา โอ้จะเป็นลม จะเอาฮาไปถึงไหนวะ ขอร้องนะซูซูกะคราวก่อนก็เทโอผมได้เทโอมา4 ตัวแล้วอ่ะคุณแม่ง เทโอร่างอนิเมะอ่ะ ได้ยังไม่อยากได้แหละ โอ้โหเงียบเลยแน่นอนนะ ลองช็อตสตาร์ผมว่า เกมแม่งเกลียดกู เอ้ย ไม่นะ ไม่เหลือแล้วนะ โอ้แย่มากเลยแย่มากเลยดิ อุ้ย ได้แค่4 2 4 3 โลโอ้ไม่ก็30 โลแย่ละ30 โลสุดท้ายครับทุกคน โอ้ หรือผอ.มาก็ได้ไม่ต้องให้คุณทัศนามาเอ้ยเฟลเลสตาร์เอาละอันนี้พอลุ้นได้เด็กหนึ่ง มา ปิ๊งมา จะลุ้นได้ลุ้นไม่ได้ดิ มาแฮกกี้ออนพาคาเฟ่มา ขอร้อง โอ้มายาโนะ โอ้มายาโนะอีกแล้ว โอ้หมด เศร้าจัดเลยวะ แย่ฮะ อุ้ย ขออ้อมเฮ้ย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 เอาละเอาละเอาละ อย่านะขอร้องขอร้องขอเถอะ รอบนี้ส้มแล้วส้มมาสองรอบแล้วไม่ได้อะไรสองรอบเลยไม่ได้นะ มา ขอร้องคาเฟ่ แทคิออนพาคาเฟ่มาหน่อย ขอร้องนะครับ ไอ้
最高の走り。それがここにいる理由だ。
โอกุลิแคปปู โอ้ my god กูจะดีใจดีไหมเนี่ย แทคิออนคาเฟ่ล่ะไม่ใช่ตัวนั้นตัวนั้นมันแดกทั้งคาเฟ่เลยนั่นน่ะ โอ้ย คุณทัศนาแม่งทำเจ็บไว้เฮียเราเนี่ย เอ้ยกูควรจะดีใจดีไหมเนี่ยแม่งได้เนื้อกูรีแคปเนี่ย ก็ดีแหละ
昼休みに図書室行ったら
แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนแป๊บหนึ่ง
名著だとかって綾秀がやたら分厚い本勧めてきてさ。
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไอ้เหี้ยกูเจ็บปวดทางจิตใจมากเลย มีอะไรที่ผมสามารถได้เพชรตอนนี้ได้ไหมเนี่ย เนื้อเรื่องเนาะโอเคสักครู่นะ เอาให้ครบ30โลเอ้ยให้ครบ 300เนี่ย
あなたとウマ娘。あなたは
ผมข้ามก่อนเลย
私。
ไว้ก่อนนะคาเฟ่เดี๋ยวเราเจอกันเราจะได้เจอกันหรือเปล่า โอ้เนี่ยน้องมันน่าโคตรน่ารักเลย ตายแล้วคุณ ไว้นะ จ่ายเป็นหมื่นแขนแม้แต่ผื่นก็ยังไม่ได้เป็นไม่ใช่ รีบสคริปต์เอาเพชรเลยฮะจังหวะนี้นี่ <laughs> เพชรจ้าเอาจริงนะคือผมมาเกือบที่จะกดเอาตั๋วไปแลกโอคูริแคปเลยแล้วเว้ย
あなたは
แม่ง
あなたとウマ娘のお話は
ดีจริงที่ใจกูยั้งไว้ไม่กดไอ้ห่า
とても君があなたと学園に来たばかりの頃は。
จนถึงตอนนี้ไอ้ตั๋วแลกมาผมก็ยังไม่ได้แลกนะคิดถูกที่ไม่ได้แลกแม่งหลายตัวแล้วที่แม่งแบบจะแลกแล้วมันหลุดออกมาเนี่ย จะได้ไหมวะเนี่ยกู โอ้ยไม่นะแย่แล้วแย่แล้วตอนนี้ แย่จัดอะซื้อซึกะรักอะไรขนาดนั้นวะ
学園に来たばかりのあんたも水
โอ้ไม่พอด้วยอะ
達成。
ไม่พอด้วยจริงๆเลย
確認を忘れずにな。
แย่แล้วฮะทุกคน
ラジオ聞いてたら。
レースでもデイリーレースにムーンライトショーではマニーを。はいはい、セイウンライスシャワーです。はいはい、セイウンスカイです。
แป๊บนึงผมสคิป ไวๆเลย ไปทำเควสประจำวันให้มันจบๆไป
ムーンライトショー。
昼。
どんなレースでも
ปั่นอะไรครับรีบปั่นเลยขนาดนั้น
いやー、本当に強い。けど私、ライスシャワーです。
成田大臣、
มา
なめたら蹴っ飛ばす。
นี่ไทชินเอ้ยถูกตัวป่าวะไทชินอีกตัวหนึ่งของผมกัด 1,200 ไปแล้วนะฮะแต่ว่า achievement แม่งไม่ได้อันนี้คือปวดใจมาก ไอฉายาพิเศษของเธอนะครับ
注目の一番人気。
ไม่ได้ ไป
私の実力
สคริปต์ไวๆเลยนะ
思い知ったか。
แฮ่ โดนไปเซอุน จะมาสู้ไทชินกูได้ยังไง
いやー、本当に
成田大臣、なめたら蹴っ飛ばす。
ส่วนผมรอ ออเฟรโอ้ยออเฟรเลยเหรอออเฟรนี่น่าจะอีกนานปะ
ここは負けられない一番人気。
ถ้าน้องรอออเฟรผมก็รอดีมเจอร์นี่นี่ไงแล้ว
私の実力思い知ったか。
เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน
いやー、本当に強い。
ปะเลาะกูเอาเพชรอย่างเดียวเลยตอนนี้
成田大臣、
อีกนิดนึงจะครบแล้ว
なめたら蹴っ飛ばす。
พี่มีทริคปั้นให้สปาร์คติดที่หวังไหมครับดวงล้วนๆฮะน้อง <laughs> ทุกวันนี้นี่ปั้นตัว 3 ดาวนี่
ここは負けられない一番人気。
ไม่เคยผมไม่เคยเอาจริงผมไม่เคยใส่ใจเรื่องการปั้นตัว3 ดาวหรอกฮะผม
私の実力思い知ったか。
เล่นเลื่อยเปื่อยจริงๆนะฮะผมไม่เคยแบบว่าเอ้ย ต้องปั้นให้3ดง3 ดาวไม่มีครับไม่มี
いやー、本当に強い。けど私、負けっぱなしってやつ、あんま好き。
AKA คือน้องคาดหวังอะไรผมไม่ได้นะฮะ
どんなレースでも一着になっちゃうよ。
เนี่ย คราวที่แล้วลงไอ้นี่ไปนะครับลงอันนี้ไปผมวันนี้ผมคราวนี้ผมลงนี่บ้างแล้วกันนะ ผมลงอันธรรมดาผมสู้ไม่ได้คนแม่งปีศาจทั้งนั้นเลยอยู่ตรงนั้นอยู่ในนั้น สวัสดีครับสวัสดีครับ
買い物
เวลาผมมาแป๊บเดียวมาแป๊บเดียว
達成。確認を忘れずにな。
เชื่อผมผมมาแป๊บเดียว ผมรีบอยู่ผมอยากได้เพชรให้มันไปกดให้ครบไปนั่นแหละ
あ。
แป๊บนึงนะ กูสามารถรีดเพชรออกมาจากไหนได้อีกเนี่ย
歴代評価点を更新し、
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วอ่ะมันไม่
スマホゲーのランク見られた時、
มีแล้วครับ
やけに驚かれたんだけど、長くやってりゃあんなもんでしょ。
อ่ะมา ไปคาเฟ่ถ้ามันต้องจบตรงนี้แล้วแหละถ้าไม่งั้นหมดตูดแล้ว <laughs> มันลงได้แค่ B นะครับ ใช่ฮะ ผมมี B อยู่นะ ใช่ไหม ลองช็อต โอ้จบแล้วอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เอาแล้ว เราถอดใจตั้งแต่ชื่อลองช็อตแล้วอย่างนั้นเหรอ แต่ไซเกมบอกคิดผิดคิดใหม่ได้ เอาละตื่นเต้นแล้ว
巡り巡り影をたどって、いつかきっとあなたに。
ในที่สุดว้าย โอ้โห ไอ้บ้า มาแบบไม่ตั้งตัวด้วย โอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิวะ เอาว่ะแสดงว่าน้องเขารักเราจริง รักก่อคาเฟ่ก็ซูซูกะนี่แหละ
フードいいじゃん。うざい目線として
เยอะไปไหน
レースに集中できるし。
โอ้ยน้ำตาจะไหลวะ
トレーニングする？
นี่คุณดู Light Shower ดูคุณดูตองน้องยิ้มนะ ต้องรอแป๊บหนึ่งฮะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งผมอยากให้ดูน้องน้องน่ารักมากนะครับ น้อง Light Shower ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ยังมีน้องแบบยิ้มแบบแยกเขี้ยวอ่ะ แล้วเห็นเป็นเขี้ยวแวมไพร์น่ารักน่ารักมากเลย โอ้ไม่เห็นเหรอ ยิ้มหน่อยครับน้อง โหและเพลงซีซั่น2ด้วยนะ <coughs> เว้ยน้องน้องไม่ยิ้มอ่ะ เอ๊ดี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 มีเขี้ยวด้วยนะฮะ เออแค่นั้นแหละ อยากให้ดูแค่นั้นแหละ เยี่ยมเลยซูซูกะกู อัพดาวเลยเดียวเชียว เอ้ยซูซูกะ unlock คือ โกชิป4 ดาว โอเค สบายใจละ นอนหลับฝันดีละ ได้ตัวที่อยากได้สุดๆเลย Winning ticket ตัว เอาว่ะ อัพเลยฮะ เอาละทีนี้ก็สบายใจแล้ว เก็บตังค์รอตู้ต่อไปนะฮะ ตู้บูรูบองนะฮะ รอบูรูบองเลย เพลงจบซีซั่น2ซะด้วย เศร้าเลย เรียบร้อย แฮ่ คาเฟ่ โอ้โห น้อง นี่นะฮะ ไม่แน่ใจว่าคาเฟ่ต้องอัพยังไง เดี๋ยวไว้ไปดูนะครับ อันนี้อาจจะน่าสนใจ เอ็นดูเลนร้านเลด ร้านเลดมันไร้สาระ นะ
トレーニングする？
服の
สบายใจแล้ววันนี้นอนหลับฝันดีแล้วทุกคนปิดไลฟ์ปิดไลฟ์
達成。確認を忘れずにな。
กูปิดไลฟ์ได้แล้ว
フードいいじゃん。うざい目線消して
นี่นะฮะ
レースに集中できるし。
แมนฮัตตันคาเฟ่ มันน่าจะมีตกแต่งห้อง hallway ตรงนี้นะ เป็นห้องแบบห้องฝึกเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
どんな色も混ざり合えば黒になる。すべてを飲み込み、受け入れてくれる色。
โอ้น่ารักมากเลย
人魚は泡となって消え、
น่ารักมากเลย
ウマ娘もいつか土煙となって大地へと。
เรียบร้อย หายไปราวกับ ฝุ่นผงฝุ่นนะฮะ เหมือนกับ นางเงือกที่สลายกลายเป็นฟอง
限定セールもそろそろ終わり。
นี่นะฮะ
買い残しはありませんか？
และเป็นอีกครั้งที่ตั๋ว3ดาวเรายังอยู่รอดปลอดภัย นี่ ไอ้เหี้ย อันนี้ตลกมากเลย อย่างที่ผมบอกไป ไอเนี้ย รูดอฟก็เป็นตัวที่ผมอยากจะกด แม็กควีนก็เป็นตัวที่ผมอยากจะกด โอคูริก็เป็นตัวที่อยากจะกด แล้วมันก็ออกมาหมดเลยเว้ย ซูซูกะอันนี้ซ้ำเยอะแล้ว ซูซูกะนะ เทโอแม่งก็เยอะ เยอะจนเคืองอะ เทโออันนี้คือรู้นางเอกอะ แต่ว่ามันก็เกินไปเปล่า
トレーニングする？
แต่ยังไม่3ดาว ยังไม่5ดาวนะ เนี่ย เทโอร่างอนิเมะนะฮะ ของผมเนี่ย มันเก็บมันขึ้นทีละ50หรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าตอนมันออกมา4ตัวแล้วจริงๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ว่า มันไม่เต็ม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะอะไรนะฮะ แต่ว่าก็ตามนั้นนะครับ อ้าว
錯覚もまた
ปิดไลฟ์ <coughs> กูออกแค่นี้แหละ
知覚のうち。
เจอกันครับ
そう思えば
ของเวล5เป็นดู stamina เฮ้ยและ skill ดีมาก
何が見えたとしても不思議ではないのでは。
ของผมฝันให้เห็นโกชิปวิ่งมาหา โดดขาคู่เลย ปิดไลฟ์ไม่ได้จะเล่น วันนี้เรามาเปิดเฉยๆจริงๆ เดี๋ยวผมไปทำงานต่อแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า
パピヨンさんについて。トリックスター。
<coughs> จะเรียก ว่าไลฟ์ได้ไหมเนี่ยแม่งกูไลฟ์แค่เปิดเฉยๆ
その一言で
เอาโอเคครับไปละฝันดีทุกคนครับ
十分ではないでしょうか。
ขอบคุณมากครับ ผมได้คาเฟ่แล้ว ผมพอใจแล้ว รูปหัว ไปแล้วบาย